เกมอะไรทนายป้าโซฟี่
วิธีเล่นนะปะ
เอ้าได้เล่นแล้วเหรอ
อืม
ทำไมไม่เล่นน่ะ
มันน่ากลัว
เกมป้าซีฟี่ไงแทนไทย
เอาวิธีเล่น
ทำไมแทนไทยไหนแทนไทยไม่ต้องใส่อ่ะแทนไทยไม่ต้องใส่มาเล่นเลยแทนไทยเดินเล่นเลย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเลี้ยวขวาเลยเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา ตุ๊กตาเก็บมาเลยอะ <laughs> มีเจกันด้วย เฮ้ยแทนไทยถือเดี๋ยวเล่นให้ไหมแทนไทยดูนะแทนไทยถือให้หน่อยอ่ะถือถือถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ต้องกดอะไรนะไม่ต้องกดอะไรเลยอะถืออย่าให้อย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง นี่อะไรอะขึ้นข้างบนเอ้ยไม่เป็นไรด้วยเฮ้ยตัวอะไรเงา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 ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลย เกมอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยตุ๊กตาตุ๊กตา
ไหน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 ตรงไหนตรงไหนเนี่ยเหรอเก็บเก็บกด E เหรอ เก็บไงอะเนี่ยเก็บแล้วเหรออย่างงี้คือเก็บยัง
กดตัว
อย่างงี้คือเก็บยัง
ป้าไฟฟี่พี่แฟนเอ้ยพี่ทีเล่นเกม
อย่างงี้คือเก็บยัง
ยัง
ป้าไฟฟี่
เฮ้ยนี่คือเงาอะไรอ๋อไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อ ตรงนี้เหรอ
อืม
โอเคเข้าห้องนี้ เฮ้ยตรงนี้มีบันไดอันนี้คืออะไรนี่คือกุญแจ
อืม
มันคือคีย์
เดินเข้าไปตรงนี้
เนี่ย ข้างนอกแล้วเมื่อกี้ เนี่ยเหรอยังไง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 ขึ้นได้เหรอ
โอ้ปิดประตูว่าปิดไม่สนิท
อืมอืม
เนาะไม่เข้าไม่ได้เหรอ แต่มันเหมือนจะบั๊กอะ
นี่ไงเดินมาอย่าง
ทางนี้เหรอนี่รู้แล้วรู้แล้วทางซ้าย
พี่ทีพี่ทีเดินมาตรงนี้สิเดิน
ไม่ไม่ไม่ทางซ้ายก่อนดิทางซ้ายก่อน
นี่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 ทางนี้
แต่ว่าบอมล็อกประตูไม่ได้เข้าไม่ได้โอเคเข้าไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เข้าขึ้นบนเฮ้ยอย่าไปบังอย่าไปบังอย่าบังอย่าบังดิอย่าบัง
มาถ่ายคลิปเหรอ
ไม่ไม่ไม่อย่าพึ่งนี่ห้องอะไรอ่ะ ห้องใต้หลังคา
อืม ป่าโซฟี
ทางไหนอะลงข้างล่างเหรอ
อือฮึ
ถ่ายดีๆดีทันไทย
เนี่ยเหรอ
ใช่
เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ทุกห้องเลย เนี่ย เปิดไม่ได้ทุกห้องอ่ะ เนี่ย ใครกินอะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะมังกร ห้องนี้ห้องนี้เข้าไม่ได้ เออใส่ดิฟังเสียงหน่อย ไม่ไม่ไม่ไทยถือไปไทยถือไป ไม่เห็นจะมีผีเลยเกมอะไรไม่เห็นจะน่ากลัวเลยนี่นอกบ้านเนี่ย
อืม
มันฝนจะตก จริงๆถ้าอยากจะออกนอกบ้านก็ปีนไม่ได้นะ ออกไม่ได้
เฮ้ยเสียงใครขำอ่ะตัวอะไรขำอ่ะ
ใครขับมา ไม่เห็นมีตรงไหนเลย
เสียงมาจากทางเนี้ย
เนี่ยเหรอเข้าเนี่ยเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะเกมอะไรเนี่ย
เราต้องเก็บตุ๊กตาไปแล้วไปเผา
นี่คือรูอะไรเนี่ยไม่รู้เฮ้ยมองข้างล่างได้ด้วย มองข้างล่างได้ นี่ห้องสมุดเหรอ
แล้วเสียงใครเดินอ่ะ
ไหนไหนไหนใครเดินใครเดินใครเดิน
นี่นี่นี่หยุดก่อนหยุดก่อน
ทำไมอ่ะ
มีมีตัวอะไรเดินอยู่มีตัวอะไรเดินอยู่
ก็หนีดิจะยืนรอทำไมเรา
พี่ซีใส่หูฟังเปล่า
มาดิ
ฮะ
ใส่มา
เมื่อกี้น้องรู้สึกได้ยินตัวอะไรก็ไม่รู้
ใครขำมาขำทำไม ขำอยู่ได้
ป้า
แล้วทางไหนเราต้องไปทางไหนนะไป นี่มันมาทางเดิมอีกแล้วนี่ เปิดซีเปิดใครขำอะมันขำเหมือนเป็นเด็กเล่นอะ
เดี๋ยวไปช่วยฟังสิ
ป้าซีฟี่เหรอ
อืม
มันไม่มีอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอกกรีดทำไมเนี่ย พี่เอกกรีด เฮ้ยเปิดประตูได้แล้วเหรอห้องใหม่
ป้าฟิฟี่มันชื่อป้าฟิฟี่
มันแล้วห้องเดิมนี่ เอ้าเราไงทำไมบ้านมันงงๆอ่ะ
วิธีการ
เฮ้ยอย่าพึ่ง
วิธีน
ว่านะ
ที่ YouTube เขามีการมีผีมันออกมา
เฮ้ยตกใจไปเสียงประตูมากเลย เฮ้ยประตูปิดเองเฮ้ยประตูปิดเอง
อ๋อ
ประตูเปิดปิดเอง เฮ้ย
ป้าไซฟี่
ป้าโซฟี่ ป้ามนุษย์กันละตู
ประตูมันเปิดปิดเอง เฮ้ยนี่ห้องอะไรมีตุ๊กตา
เก็บตุ๊กตา
เก็บแล้วเหรอเงี้ย นี่คือเก็บแล้วเก็บไปแล้วเนี่ยเก็บไปแล้ว ใช่ไหม
กดตรง
ยัง
เราเก็บไงอ่ะ
กดคลิกสิ
กด
ว่าไงเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
มันเป็น เฮ้ยปิดได้ไงอ่ะเฮ้ยปิดดิ
อ้าว
นี่ไงไงคือเก็บแล้วดิ
ไม่อะทำไมมัน
เนี่ยไงคือเก็บ
นี่มันเป็นอะมันเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยห้องอันนี้ยังไม่เคยมานะ ตรงนี้มีของเก็บได้ตรงนี้มีของเก็บได้ไม่ขีดเหรอ
ไว้ขีดไฟ
แต่เก็บไม่ได้แล้วอะ ไหนอะต้องไปทางไหนอะ มันยังไม่มาเลยพี่เอก เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรไม่รู้เสียงอะไรไม่รู้
ปรับเสียงกรีดเหรอ
มันเหมือนพวกเสียงผีญี่ปุ่นอะเหมือนพวกจูออนอะแบบผีญี่ปุ่นโวยวายให้เป็นภาษา เฮ้ยมีเสียงคนปิดประตู เฮ้ย มีเสียงเครื่องถ่ายญาติ
เริ่มจะกลัวแล้วสิ
เฮ้ยใครเปิดปิดประตูอ่ะใครเปิดปิดประตู ใครเปิดปิดประตูเฮ้ยเสียงเปิดปิดประตูไม่หยุดเลยแทนเฮ้ยน้องแมน เสียงเปิดปิดประตูมันไม่หยุดเลย
เริ่มกลัวตัวเอง
มันไม่มีเสียงอะ
หืมต้องถ่ายไปเนี่ย
อ้าวพี่คิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่คิว
ไม่เห็นจะมีเสียงอะไรเลย
ทำไรอ่ะ
อยาก
เฮ้ยมันมีเสียง
เสียง
นี่ไง
งุยตุ๊กตามีตั้งสองเอ้ยสามอัน
มันไม่ได้ยินนะสงสัยใส่ได้แค่อันเดียวนั่นแหละ
พี่ทีมไปเก็บตุ๊กตา
ไหนตุ๊กตาไหนแทน
เมื่อกี้หนูเห็นตุ๊กตาอยู่ตรงนั้นอะ
มันมีเสียงอะไรอะเหมือนเครื่องจักรเลยอะ
เปิดไฟดิ
นี่ไงเปิดได้สุดแค่ไหนพี่คิว
โอ้ยอะไรวะ ไฟก็ไม่มี เกมบ้าอะไร
เฮ้ย
ฮะ
แทนไทยไปทางไหนดิ
ไฟก็ไม่มี
ทางนู้น
เขาไม่ได้ต่อไฟไว้ให้ไง
ไม่
โอ้ย
ยังไงอะ
บ้านร้างขนาดนี้ใครจะไปเข้าได้
ใครเขาจะไปหาเจอแล้วเนี่ย
เออ หายากมากเลย
เออผีก็ไม่มีเลยเนาะแทนไทย
อืม
อะไรกันก็ไม่รู้ มันไม่ใช่มันไม่ใช่เกมผีเรา มันเป็นเกมร้านขายโอ่งเนี่ยโอ่งเต็มไปหมด